โอ้ ฝั่งนู้น
นี่เธอเธอนัดกันหรือเปล่าเนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ยเธอ
ครับ
พี่นุชพี่นุชอันเดียว
ไปเลยครับ
ไอเดียไอเดียหมายเลขสิบหมายเลขสิบนินหมายเลขสิบ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ วันนี้สกายไปงานวันเด็กที่หมู่บ้านไปกับแม่
ของน้องสามสี่ทับสามสี่ค่ะ
อันนี้วะเนี่ย
ใช่ ไม่เอก ไม่เอก
อ่าเช็ดเลย เออตัวเล็กได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย อ่า กิ้งเลยลูกเติมของเติมของก่อน รอเจ้าหน้าที่ โอ้ พี่นินให้น้องนี่นี่นี่ เอากับพี่นิน โอ้เก่งมากเลยได้เครื่องบินแล้วโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ระวังระวัง เล่นแล้วจะเก็บเครื่องบินไว้กับแม่ก่อนไหม
เอาใหม่เอาใหม่เล็งเล็งก่อนลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะให้ให้อีกครั้งให้อีกครั้งอ่ะ
คอปเตอร์ลง อันนั้นฝากแม่ไว้อันนี้ของคอปเตอร์อันนั้นของคอปเตอร์ได้ของเพื่อนอ่าคอปเตอร์
อ่าทีนี้เคาน์เตอร์ให้ใครอ่า บอกเลยประกาศเลย
ไอเดียไอเดียหมายเลขสิบหมายเลขสิบนินหมายเลขสิบ
เออ
สามสิบสี่ทับยี่สิบแปดน้องแฮม
สิบสี่ทับยี่สิบแปดน้องแฮมอยู่ไหนเอ่ย ไม่เอาฮะเอา เอาเบคแคมเหรอ
ก็น้องฉันไม่ขยับอ่ะ
สามสิบสี่ทับเจ็ดสิบ
สามสิบสี่ทับเจ็ดสิบครับ
อาบูอาบูอาบูอยู่ไหนลูกอาบู อาบูมานี่ สิบเก้า โอ้พี่อาบูพี่อาบูซื้อปืนมาให้โหนี่รุนแรงแล้วเรา
ได้เป็นหมอนแล้ว เอาปืนมาแลกหมอนโอเค
โหลุงก็ปืนกลัว
ไม่เขาต้องรับอันนี้โอเค
น่ารักลูกถ่ายรูป เออออกสื่อนะออกสื่อรูปหล่อด้วยเนี่ยหล่อทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้
โอเค
อ่ะอ่ะน้องให้ลงยี่แปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด ให้สาว เสื้อแดงเว้ยวันนี้เสื้อแดงเจอเสื้อแดงแล้ว วาเลนไทน์
เอา
เอามีของขวัญเหรอเออไม่ใช่เรารับก่อนลูกเรารับก่อนฝั่งโน้นมอง
นี่เธอเธอนัดกันหรือเปล่าเนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ยเธอ
เนี่ยให้ของน้องผู้หญิง ของพี่ของน้องเขาของพี่ของน้องเขา อันนี้ฝากไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน
อ่าได้ใครเอ่ย
แล้วไอติมไปไหนแล้วอ่ะ
ดูนี่ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ไหนไอ้ร่วงเหรอ อ๋อ
สาม สามทับ แปดเก้า
ใช่เหรอ
คิตตี้
ชื่ออะไรชื่ออะไรคิตตี้
อันนี้ของหนูใช่ไหมลูกอ่ามอบให้พี่คิตตี้
อ่ามาให้พี่คิตตี้
โอเค
ไป
ของหนูใช่ไหม
ไปไปครับ
อ่าเสร็จแล้วค่ะของหนู
ไปหาป๊า ไปหาป๊าไปหาป๊า
อ๋อ
นิวตัน
เร็ว
นิวตันมารับ กับคิตตี้ กรรมการได้ของกรรมการรู้เรื่องคนหนึ่งว่า
สิบห้า
มันก็จับแม่นเกิน
เฮ้ย น้องมันชอบเดี๋ยวเอามาคืนด้วยนะ แม่มันซื้อมามันจะเอาให้ได้แล้วให้น้องด้วย แลกเลยแลกเลยน้องชอบน้องชอบ
อ่านิวตันจับให้เขา แกะด้วยก่อน
แกดูก่อนจะดีกว่า
ไม่คิตตี้อาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ไง
โอ้โห
สามสิบสี่ทับหนึ่งศูนย์ห้า เป่าเป่าป่ะ
เป่าเป่า
เป่าเป่า
นี่ถ้าอ่านจริงๆคือเขาเว้ยเขาเขา
เดี๋ยวเก็บไปทิ้งเลยนะครับ
เขาเขา ปอปลาเธอทำไมมันผอมจังวะไอ้หนูไอ้หนูปอปลาไอ้หนูทำไมผอมจังเนี่ย
เป่าเป่า
เขาเป่า
เป่าเป่า
ก็ถูกแล้วแต่คนอ่านจริงๆไข่มึงดูดิ
ซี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  ซีซี พี่นิวตันให้เป่าเป่า
แกะเลยได้ไหม
อ่าเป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 ่ากลับไปเลย
ไม่ได้อ่ะ เก็บที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเศษหายครับ
อันนี้ทำไมสองถุง
ไหนโชว์หน่อยได้อะไร
พี่นุชพี่นุชอันเดียว
แต่พอคุณในบ้านตัวเองเถอะ
ใหญ่มาแล้ว
รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย
อ่าของของป้าต้อยของป้าต้อยของป้าต้อยทุนการศึกษา
เดี๋ยวเอาไปใส่กระปุก เอาไป เอาไปใส่กระปุก ได้
เขาได้ทุนทั้งสองคนเลยนะ
แล้วทำไมเอาก็มันยังอยู่ในนี้อ่ะ
น่าจะสลับ
ผมไม่ได้ใส่นะผมก็จับมันผมก็โยนมันจะ